ถ้าที่ผ่านมาการลงทุนมันเป็นเรื่องยากสำหรับเพื่อนๆ วันนี้ผมขอเวลาไม่เกิน 10 นาทีตรงนี้ เรียนรู้เพียงแค่ 1 เรื่องที่เป็นหลักการในการลงทุนสร้างความมั่งคั่งทำได้เลยทำได้จริง และเริ่มได้ตั้งแต่วันนี้ครับ จากประสบการณ์นะครับ ถ้าถามผมว่ามีให้พูดแค่เรื่องเดียวเลยนะ ที่จะทำให้คนสามารถลงทุนได้สำเร็จนะครับ ผมจะเลือกพูดเรื่องนี้ มันคือเรื่องของระยะเวลาการลงทุนที่เรายิ่งมีให้กับมันนาน โอกาสสำเร็จจะมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่คำถามก็คือว่ามันนานแค่ไหนต้องรอกี่ปี ผลตอบแทนที่จะคาดหวังได้มันสักเท่าไหร่ และที่สำคัญมีโอกาสที่มันจะผิดพลาดหรือเปล่านะครับ วันนี้ผมมีข้อมูลแค่ชิ้นเดียวมานำเสนอให้กับเพื่อนๆ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาทนฟังผมตรงนี้นิดเดียวนะครับ รับรองว่าเพื่อนๆรวยขึ้นแน่ในอนาคตนะครับ หลักการตรงนี้มีเพียงง่ายๆนะครับจาก JP Morgan ที่ทำการทดสอบตรงนี้มานานตั้งแต่ปี 1950 จนถึงปีปัจจุบันก็ยังทำอยู่นะครับ แม่มันมีหลายสีหลายเส้นดูยังไงดูยากจังนะครับ ผมขอแค่เส้นเดียวคือเส้นสีเทานะครับ อธิบายกราฟกันก่อนว่าดูยังไงนะครับ ตัวนี้คือการลงทุนในหุ้น 100%นะครับตัวแท่งสีเทาเนี่ยถามลงทุนในหุ้นหน้าตาแบบไหน ลงทุนใน S&P 500 ครับ ดัชนีหุ้นของสหรัฐที่รวมหุ้นดังๆ หุ้นเก่งๆ เอาไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ลงทางไหน ลงผ่านกองทุนรวมก็ได้ ลงผ่าน ETF ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ สะดวกแล้วเดี๋ยวนี้สะดวกมากๆ ต้นทุนก็ต่ำนะฮะ ลงทุนเสร็จถามว่าดูยังไงนะครับ บอกว่าด้านบนนี่คือผลตอบแทนนะครับ ก็คือกำไรนั่นแหละ ด้านล่างก็คือระยะเวลาที่เราถือลงทุนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 1 ปี 5 ปี 10 ปี และก็ 20 ปีนะครับ กราฟนี้นะมีใจความสำคัญเพียงแค่เรื่องเดียวนะครับว่าถ้าเพื่อนๆสามารถเริ่มลงทุนแล้วอยู่กับมันได้นานพอ โอกาสสร้างผลตอบแทนจะค่อยๆสูงขึ้น เสถียรภาพมากขึ้น และที่สำคัญก็คือโอกาสขาดทุนเนี่ยเป็นศูนย์ได้ง่ายๆนะครับ ดูแบบนี้ฮะลงทุนแบบว่าถือ 1 ปีใดๆนะครับ ไม่ว่าคุณจะซื้อ 1950 แล้วไปขาย 1951นะมาย้อนเวลาเยอะนิดนึงนะ ซื้อปี 2000 ขายปี 2001 นี้เป็นต้นนะ 1 ปีใดๆนะครับ และก็วิธีการเดียวกันเช่น 10 ปีนะก็ซื้อ 1990 ขายปี 2000 อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ทีนี้มาดูกันครับว่าเราถือยิ่งสั้นเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงครับ เราซื้อแล้วถือ 1 ปีนะครับ โอกาสกำไรก็จะมีมากนะครับ 61% เราไปซื้อปุ๊บโอ้โหมาตรการกระตุ้นมาเลยนะครับ หุ้นขึ้นปุ๊บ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 มีโอกาสได้ผลตอบแทนเยอะๆนะครับ แต่ก็มีโอกาสเช่นเดียวกันก็คือขาดทุนอย่างมหาศาลนะลบ 43% ซื้อเข้าไปปุ๊บเจอวิกฤตโรคระบาดอย่างโควิดนี้เป็นต้นนะครับ หุ้น 1 ปีหลังจากนั้นก็ลงได้แรงมากๆนะครับ มันต้องผันผวนขนาดนี้เลยเหรอนะครับการลงทุนนะครับ ข้อสำคัญคือถ้าเราอยู่กับการลงทุนได้นานนะ 5 ปีนะครับ มันก็จะดูดีขึ้นนะครับ ผลตอบแทนตรงนี้แสดงเป็นต่อปีนะครับ ถ้าเราซื้อแล้วถือได้ 5 ปี ผลตอบแทนต่อปีเฉลี่ยจะลงมาเหลือประมาณ 30% นะครับ ซึ่งต้องคูณ 5 เข้าไป รวยกันได้ง่ายๆเลยนะครับ นั่งเฉยๆนะ ซื้อแล้วนั่งเฉยๆนะครับ แต่ข้อดีอีกอย่างหนึ่งคืออะไรครับ โอกาสขาดทุนก็จะน้อยลงด้วยเช่นเดียวกันนะครับ จาก 43 เหลือเพียงแค่ปีละลบ 7% โอ้โห มันยังขาดทุนอยู่เลย ไม่ค่อยน่าพอใจนะครับ ผมชวนให้ถือต่อไปครับ เป็น 10 ปีและก็ 20 ปีนะครับ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆเนี่ยอ่านกราฟล่วงหน้าไปแล้วนะครับ ถ้าเราถือได้ถึง 20 ปีนะ เช่น ซื้อปี 2000 ขายปี 2020 ซื้อปี 2005 ขาย 2025 อย่างปีที่แล้วเป็นต้นนะครับ จะพบว่าอะไรครับ โอกาสผลตอบแทนที่ได้เนี่ยหน้าตาจะเป็นแบบกล่องขวาสุดนะครับ สูงสุดเลยนะ แบบเข้าไปจังหวะดีมากๆเลย ซื้อปุ๊บเนี่ยเศรษฐกิจเติบโตอย่างดีนะครับ ปรากฏว่าผลตอบแทนต่อปีที่ได้คือ 18%ต่อปีนะฮะเกษียณกันแบบรวดเร็วเลยทีเดียวนะครับสบายๆแบบนี้นะฮะในขณะเดียวกันครับด้านล่างนะเดิมทีที่เคยขาดทุนกันมาลบ43ลบ7ลบ3อย่างนี้เป็นต้นนะครับโอกาสขาดทุนด้านล่างไปฮะเป็นตัวเลขบวกครับเพื่อนๆมันแปลว่าโอกาสขาดทุนเนี่ยไม่มีเลยนะฮะผลตอบแทนที่แย่ที่สุดคือประมาณ 4%ต่อปี และมันก็มากพอที่จะชนะเงินเฟ้อและยังสร้างความมั่งคั่งได้อย่างต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ข้อดีก็บอกแล้วเรียบร้อยนะฮะว่าการลงทุนระยะยาวเนี่ยมันมีโอกาสสำเร็จได้จริงๆนะครับแถมที่สำคัญคือทำได้ง่ายและทำได้เลยสะดวกมากๆนะครับคำถามสำคัญตอนนี้ก็คือว่าโอ้ยคุณพงษ์เข้าใจแหละนะครับว่าเฮ้ยลงทุนตอนนี้มันก็ถือนานๆมันก็น่าจะได้ผลตอบแทนที่ดีแต่เพื่อนๆอาจจะกังวลนะว่าลงทุนตอนนี้โหตลาดก็ขึ้นมา3จะ4ปีแล้วหุ้นก็ทำ all time high อย่างต่อเนื่องไอ้หลักการถือนานๆถือยาวๆแบบนี้มันจะยังได้ผลกับการลงทุนในปัจจุบันอยู่หรือเปล่านะครับผมมี insight มาฝากเพิ่มเติมว่าขอเพียงอย่างเดียวนะต่อให้ซื้อตอนดอยต่อให้ซื้อตอนแพงเนี่ยโอกาสสร้างผลตอบแทนก็ยังมีอยู่นะครับเราไปดูข้อมูลจากทาง Raymond James นะครับพบว่าอะไรครับเขาเตือนมาแล้วนะครับบอกว่าเฮ้ยซื้อตอน all time high เนี่ยไม่ได้แปลว่าต้องกลัวนะไม่ต้องกังวลด้วยซ้ำใครมีแผน DCA จะลงทุนต่อเนื่องเนี่ยแล้วไปเจอตอนหุ้นราคาสูงเข้าให้เนี่ยไม่ต้องกังวลครับเพราะว่าการลงทุนในหุ้นตอน all time high ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น การลงทุนนะครับถ้าบอกว่าขอเพียงอย่างเดียวนะ ซื้อเสร็จเนี่ยแล้วถือให้ได้ 1 ปีครับถือให้ได้ 1 ปีนะซื้อตอนไหนก็ไม่ว่ากันนะแต่ถ้าถือได้ 1 ปีเนี่ยโดยเฉพาะซื้อตอนหุ้นมันสูงๆเนี่ยโอกาสสร้างผลตอบแทนเนี่ยเผลอๆนะฮะจะสูงกว่าซื้อวันอื่นๆซะด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยมันมีการเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับขอให้เราอยู่ถูกที่อยู่ถูกทางนะครับการซื้อวันที่เป็นตลาดทำจุดสูงสุดใหม่เนี่ยก็ไม่ได้น่ากังวลขนาดนั้นนะครับเผลอๆจะได้ผลตอบแทนเยอะกว่าวันอื่นๆซะด้วยซ้ำนะฮะเพิ่มเติมกันอีกนิดนึงนะครับจากทางด้านล่าง JP Morgan นะครับบอกว่าถือ 1 ปีก็โอเคเข้าใจได้ แต่ว่าถ้าเกิดต้องถอนก่อนนั้น หรือถือยาวกว่านั้นเนี่ยยังจะคงโอเคอยู่ไหมในวันที่ซื้อตลาดตอนแพงแบบนี้นะครับบอกว่าคำตอบสั้นๆก็คือโอเคนะครับผลตอบแทนจะยังเป็นบวกได้อย่างต่อเนื่อง และยิ่งถือได้ยาวยิ่งบวกได้เยอะกว่าวันอื่นๆซะด้วยซ้ำนะครับเราไปดูกันเพิ่มเติมนะด้านบนบอกว่าอะไรครับ Raymond James บอกว่าตั้งแต่ปี 2000 นะอาจจะสั้นไปสักหน่อยหุ้นมันเป็นขาขึ้นอย่างเดียวคุณพงษ์มันดูไม่ค่อยแฟร์ JP Morgan ดึงย้อนกลับไปให้อีก 30 ปีนะครับ 1970 นะไปดู 1 ปีที่สอดคล้องกันก่อนนะครับว่าถือได้ 1 ปีเนี่ยซื้อตอน all time high ยังโอเคอยู่ไหมยังโอเคนะครับซื้อปุ๊บเนี่ยผลตอบแทนคาดหวัง 1 ปีหลังจากนั้นอยู่ 9.4%เปรียบเทียบกับวันอื่นๆ ช่วงเวลาอื่นๆนะครับที่ไม่ใช่ all time high เนี่ยยังสูงกว่าประมาณ 0.4%นะครับข้อสำคัญก็คือว่าถ้าถือได้น้อยกว่านั้น 3 เดือน 6 เดือนเนี่ยผลตอบแทนอาจจะไม่แน่ไม่นอนนะช่วงสั้นมันอาจจะยังมีความผันผวนเข้ามาผลตอบแทนอาจจะน้อยกว่าได้นะครับแต่ถ้ายาวกว่านั้นนะครับยิ่งเป็นข้อดีเลยก็คือว่ายิ่งถือได้นาน 2 ปีขึ้นไปนะครับผลตอบแทนจะค่อยๆสูงกว่าช่วงห่างค่อยๆ กว้างขึ้นนะครับว่าถือได้นานแล้วซื้อตอน all time high ก็ไม่ใช่ปัญหาแต่อย่างใดนะครับอันนี้นำมาฝากสั้นๆจากทาง JP Morgan นะครับและเพิ่มเติมนิดนึงว่าลงทุนระยะยาวเนี่ยทำไมพูดแต่หุ้นแต่หุ้นถ้าเป็นสินทรัพย์กลุ่มอื่นๆเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไงหุ้นคือทางเลือกที่ดีที่สุดจริงหรือเปล่านะวันนี้ผมมีข้อมูลย้อนหลังมาประกอบเพื่อนๆจะได้ตัดสินใจได้ตั้งแต่วันนี้เลยจบครบที่เดียวนะฮะไปดูจากข้อมูลกันเลยนะครับว่าในอดีตที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็น 35 ปีหรือว่า 15 ปี แม้กระทั่ง 5 ปีสุดท้ายล่าสุดนะครับพบว่าการลงทุนในหุ้นนะคือเส้นสีฟ้าอ่อนอยู่ด้านบนสุดเนี่ยผลตอบแทนเฉลี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงยาวกลางหรือสั้นนะครับผลตอบแทนเฉลี่ยเนี่ยสูงที่สุดเมื่อเปรียบเทียบกับสินทรัพย์ประเภทอื่นๆนะครับจะมีแพ้บางปีบ้างเช่นแบบว่าในช่วงปีไกลๆหน่อยเนี่ยอาจจะมีสินทรัพย์ที่เป็น private equity ที่ให้ผลตอบแทนเฉลี่ยโดยสูงกว่านะครับแต่เพื่อนๆสังเกตดีๆว่าช่วงแถบเนี่ยคือความผันผวนนะยิ่งแถบกว้างความผันผวนยิ่งมากนะครับจะเห็นว่าหุ้นเนี่ยก็คืออยู่ในตรงทรงกลางๆผลตอบแทนสูงพอใช้ได้ความผันผวนไม่ได้มากจนเกินไปนะครับโดยเฉพาะผลตอบแทนเฉลี่ยนะครับไม่ว่าช่วงเวลาใดๆนะ 8.1 10.5 12.5 นะครับถือว่ามากเพียงพอแล้วที่เราจะสามารถสร้างความมั่งคั่งแล้วเกษียณได้อย่างมีความสุขนะครับการลงทุนในหุ้นเนี่ยอาจจะดูทรงแล้วเนี่ยดูมีความเสี่ยงนะครับแต่ถ้าเรามีหลักการที่ถูกต้องมีระยะเวลาการลงทุนที่มากเพียงพอนะครับเราก็สามารถคาดหวังผลตอบแทนเผลอๆจะไม่ขาดทุนได้เลยนะฮะวันนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับหวังว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นเป็นบันไดขั้นแรกให้เพื่อนๆเริ่มลงทุนได้อย่างมั่นใจแล้วอยู่กับมันได้นานและสุดท้ายสามารถสร้างกำไรแบบ 100% ไปด้วยกันนะครับแต่เพื่อนๆมีคนรอบตัวที่เขายังลังเลอยู่หรือว่าไม่รู้ว่าจะเริ่มลงทุนอย่างไรนะครับผมเชื่อว่าคลิปในซีรีส์ของ Money in Action นี้รวมถึงคลิปนี้แล้วก็วิธีการจัดการลงทุนพอร์ตตั้งแต่เริ่มทำงานจนยันเกษียณเนี่ยหน้าตาควรจะเป็นอย่างไรเรารวบรวมไว้ให้ที่นี่แล้วครับที่ช่อง Lief Capital นะครับสามารถส่งต่อให้กับเพื่อนๆหรือคนที่เราห่วงใยได้วันข้างหน้าเนี่ยเราลงทุนไปด้วยกันเราเกษียณไปด้วยกันจะได้ enjoy และมีความสุขไปด้วยกันนะครับวันนี้ถ้ามีคำถามเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับผมพงษ์ธรจะไปตอบทุกคอมเมนต์เช่นเคยนะครับและที่สำคัญถ้าอยากพูดคุยกับเราดูซิว่าการลงทุนมีทางเลือกอะไรบ้างสามารถจะให้ผู้จัดการกองทุนเนี่ยช่วยดูแลอย่างมืออาชีพได้แบบไหนนะครับทักทายเข้ามาที่ LINE Official @Lief Capital ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับแล้วเจอกันนะครับกับผมพงษ์ธรและ Lief Capital นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ